เคลื่อนไหวหลังลบเพลง จินตหราเคลื่อนไหวแล้วหลังโดนถล่มด่าจนลบเพลงเต่างอยที่ร้องคู่กับลุงพลเรียกได้ว่ากลายเป็นที่ช็อกของประชาชนคนไทยเป็นอย่างมากเมื่อคดีของน้องชมพู่ที่เสียชีวิตปริศนาที่บ้านกกอกได้สิ้นสุดการรอคอยศาลจังหวัดมุกดาหารได้อนุมัติออกหมายจับลุงพลฐานความผิดสามข้อหาพรากผู้เยาว์ทอดทิ้งเด็กเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายและการกระทำใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมทำให้การชันสูตรเพลิงศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปและหากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ลุงพลถือเป็นฆาตกรที่น่าสงสัยซึ่งแม่น้องชมพู่เคยให้การว่าสงสัยลุงพลมากที่สุดจากนั้นมีคนบางส่วนที่เห็นใจและสงสารลุงพลว่าอาจเป็นแพะหรือไม่และต้องบอกได้ว่าอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตลุงพลนั่นก็คือการขึ้นร้องเพลงกับศิลปินอันดับต้นๆของเมืองไทยอย่างจินตหราพูนลาภอย่างเพลงเต่างอยจึงทำให้ได้รับความสนใจและเป็นที่รู้จักจนทำให้กลายเป็นคนดังระดับประเทศและล่าสุดเมื่อเกิดดราม่าขึ้นสาวจินตหราก็ได้ลบเพลงออกจาก ยูทูบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่าสุดสาวจินตหราก็ได้เคลื่อนไหวแล้วทาง อินสตาแกรม โดยการปล่อยปลาซึ่งชาวเน็ตก็ยังเข้ามาถล่มวิจารณ์อย่างมากมายไม่หยุดอาทิเช่นในระหว่างที่คุณเอาฆาตกรไปร้องเพลงวิญญาณน้องชมพู่เขาคงเศร้าใจน่าดูที่คนที่ฆ่าน้องดังเอาดังเอาขอให้คุณเก็บเป็นบทเรียนนะคะว่าไม่ควรให้แสงกับผู้ที่ยังไม่ถูกพิสูจน์ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะสุดท้ายแล้วเราอาจจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ให้การสนับสนุนคนร้ายได้